สวัสดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ 25 นะครับ กันยายน 2568 ครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมได้มาแล้ว2คลิปต่อไปเป็นคลิปที่3นะครับเอาพี่น้องติดตามทุกคลิปนะครับผมถ่ายเบิ้งเมื่อตลาดนะครับ งัวทุกไส้ทุกแบบงามก็มีครับเอาให้พี่น้องเลือกเบิ้ง นะครับเดี๋ยวมาด้านนี้จะมาหา พ่อใหญ่สมหมายได้บ่านี่
บ่แล้วเด้
บ่แล้ว <laughs> ท่านบ่มาหาพ่อใหญ่สมหมายนี่บ่แล้วจักเทื่อเลย ต้องมา คลิปที่3นี่แหละต้องมา อยู่คลิปที่3ตลอดเลย นี่ก็พ่อใหญ่งาเด้อ มื้อนี้ได้มาจากกระเป๋าครับมื้อนี้
กระเป๋าเดียว
กระเป๋าเดียว
ไก่ใช้บ่ทันเต็มอยู่
ไก่ก็บ่มี
บ่ฮะ
กบก็บ่มี
เจ้า
<laughs> โอ้ เอามากระเป๋าเดียวยังบ่เต็มอยู่ ตัวใดแน่ล่ะใหญ่หมาย
แม่ลูกเล่กับลูก
โอ้นี่ โอ้ลูกตัวเมีย แม่เล่ลูกบามันมันเล่ มันเล่มันเล่ตัวเมียได้ครับนี่เด้อจักเดือนแล้วใหญ่หมายนี่ 4-5 เดือน4 เดือน 6แล้วบ่ครึ่งปีแล้วบ่ บ่6 เดือนครึ่งปีเอาประมาณ5 เดือน6 เดือนเลยครับเป็นลูกเพิ่นเป็น ขาใหญ่ดีครับพุ่นนะครับเป็นแล้วออกมันเล่ครับนั่นแม่เพิ่นเป็นชาโลเล่ มันเล่แม่เพิ่นก็สิเม็ด40เด้อ เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นใหญ่ไหม ตัวที่2เนาะพุ่นน่ะแม่เพิ่นหางได้ครับ เม็ด40ได้ครับเพราะว่า สูงอยู่ขาวดี เอาลูกตัวที่2นะครับเด้อ มันเล่มันเล่อันนี้ว่าสิเบื้องหน้าเพิ่น นี่นะครับแม่เพิ่นเด้อชุบ หางยาวอยู่ครับเอาแม่ลูก
น้ำฝาก
เท่าไหร่ใหญ่หมายนี่36,000 36,000นะครับแม่กับลูกเด้อลูกตัวที่2เป็นลูกตัวเมีย เป็นลูกบามันครับออกมาเป็นมันเล่เด้อ36,000อันนี้แม่นบ่ โมแมนตัวนอนอยู่ ใส่แล้วตัวนอน เอาตื่นขึ้นมากันนะห้องพ่อใหญ่หมายนี่คือนอนเดี๋ยวนี้เบิ่งกันนะลุก โอ้ ลุก อ่ะลุกขึ้น โอ้คือบอกง่ายแต่ว่า โอ้บอกง่ายง่วยใช่ไหมบอกง่ายตัวสัน บอกให้ลูกก็ลูก โอ้ยง่ายดี เพิ่นได้ลูกมาจากตัว ได้ลูกมาจากตัวใช่ไหม โอ้ได้ลูกสองตัว15,000ได้ลูกมาสองตัว15,000เอาไปเลี้ยงนะครับของไม่สมัยพุ่นน่ะกินยาเจ๊งแล้วนอนเกือกยาอยู่ สูงประมาณ1.40 เมตรได้ลูกมาสองตัวนะครับนี่หางง่ายๆ ขาดีตรงนี้บ่มี15,000ครับนี่เอา15,000 15,000เอาเลขพอดีตัวสั่น เอาออกกันสิแล้วง้อเลี้ยงง้อบ้านเด้อ15,000 15,000นี่หมายตัวไหนอีก โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ก่อน นี่บ่ใช่ไหม แม่สาวนี่เนาะ โอ้ผูกใส่ต้นบักม่วงบักใจ ใส่ ผูกสองเสือกเลยบ่สองเสาเลยบ่ ฟาดทีโท ตัวเมียนะครับแม่สาวเด้อประมาณจักปีกว่า สูงประมาณจักเมตร30นี่แหละของยายไหม บือลึงก็ได้เท่าไหร่ยายไหม11,500ถึงอยู่คือป่ากินเบ็ดนี่ เอา11,500มาผูกมันใส่บวกคุ้ยคักแท้เดี๋ยวนี้เนาะ ผูกใส่บวกคุ้ยคักแท้เดี๋ยวนี้ ถึงวันปลาข้อกินเบ็ดปลารดกินเบ็ดบัดนี้เอา ของพ่อใหญ่หมายเด้ออันนี้ก็แม่นพ่อใหญ่หมายนี่ โอ้22,000ได้ลูกมาจากตัวใหญ่ไหม โอ้ลูกสามตัวแล้ว22,000เอา130ได้ลูกมาสองตัวเด้อแม่นี่เอาไปเลี้ยงครับเอาแม่กกแม่เข้า22,000ครับ หมดแล้วของยายไหม เอาเบอร์โทรกันบ้าน หมดแล้วยายไหมบ้านนี่ เอาเบอร์โทรได้ไหม 093 55 64 625เอาของพ่อใหญ่ไหม โทรมาเบอร์นี้เด้อ
ถ้าได้
โทรมาเบอร์นี้
งามๆสิโทรใส่
เอา
อันอีไหนอี
อีลูกอี7-8 เดือน
กำลังคุยกันเรื่อง งัวหรือเรื่องคนเดี๋ยวนี้
บ่คุยเรื่องงัวครับ
บอกเดี๋ยวว่าคือ
แม่นสงสัย
เรียกว่ามันคุยเรื่องคน
ก็จะขายหอยโค้งมาใส่ราคาไปแล้ว
ขอบคุณหลายใช่ไหมขอบคุณหลายด้วยครับมาบ่มาหายายไหมบ่แล้ว
มาแล้ว
เอาได้หยังห้อยเปียกได้หยังมา
แต่มาหก
หมดแล้วบ่
เดียสาม
ใส่แล้วออกให้มึง
เป็นว่าบ่อันนี้ปานใดดอก
โอ้บ่ปานใดเลยบ่ออก เสมือน สวัสดีครับ บ่มาหาเสมือนบ่แล้วคือกัน เสมือน ทายไก่ยังน้อยได้อบ่นี่เพราะว่าพ่อใหญ่หมายนั่งอยู่พี่ พ่อใหญ่หมายนั่งอยู่ไก่มื้อนี่ ห้อยเขียวได้บ่ ใส่ตัวใด บ่พูดคือเป็นแต่อยู่ไก่แท้ ออกกล้องบ่มื้อเด้ โอ้ยคือได้เก้าอี้ประจำตำแหน่งดีเลยเดี๋ยวนี้ บ่ออกกล้องเลย ยายดาบต่อรองบ่ยายดาบ
ใครเอาพุทธรอลูก
ใส่ผู้รอ
นี่
เราบ่ออกกล้อง
โอ้ยเอา
โอ้ย
เรื่องมาเนี่ยพุทธรอ
บ่
แค่บ่ชิงพุทธรอ
เราย่านผู้อยู่เฮือนเห็นแล้วว่ะ บ่กินหนังบ่มื้อนี่
มันมื้อนี้ฝนตกครับ
โอ้ฝนตก
ดังไฟบ่ได้ครับ
โอ้บ่ได้ลืดนี่เรือลืดน้ำแล้วมื้อนี้แต่ก่อนได้เลียลืดน้ำว่ามันงูกินเขียด
น้ำเลยเมาแล้วครับ
โอ้ อันนี้ของผู้ใดนี่ของน้องฟ้าบ่นี่ของไผนี่
นี่ดิ ของไผครับ ของผมเนี่ยครับ นะคุณรอนี่
โทรศัพท์เพ่งเขา โทรศัพท์เพ่งเขาคลิปผมเนี่ยผมติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพ่ง
นั่งฟังเพลงจุ้ยผู้เดียวคนรูปรอ
ช่วย คนรูปหล่อของน้องฟ้าบ่นี่บ่ บ่น้องฟ้า
เจ๊คนสวยโฆษณาพูดคนสวยเสียอะไร
แม่มันเอาเกียรติพันมา
โอ้ โอ้พี่บ่
ว่าเราก็ให้คือเก่าเด้
<laughs> โอ้ยหางงัว นี่บ่ห้องห้อยสีบ่
จ้า
โอ้แม่กับลูกนี่นะลูกตัวผู้หัวโล้นๆนี่เนาะ
จ้า
ลูกแรกเพิ่นบ่
จ้าลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกตัวผู้ด้วยครับนี่แม่อันนี้ลูกเพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่ ชุบแม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นก็สิพูดละเม็ด40บ่หลุดดอกนะครับนี่แม่เพิ่นลูกแรกครับ เป็นงัวลูกแรกขาเหยียดตรงๆ สมบูรณ์ดีอ้าว ออกโค้งกำลังเลี้ยงลูก นี่ลูกเพิ่นเด้อลูกตัวผู้เท่าใดครับสองแม่ลูกนี่
เปิดไว้26จ้า
26,000
ขาถกแล้วค่ะ
แม่ขาทกขาซ้ายขาขวาขาหน้าขาหลัง
ขาหลัง
ขาหลังทกเนาะเอา 26,000หมดเท่านี้
จ้า
เบอร์โทรครับ
085
085
046
046
5605
5605แม่เพิ่นขาหลังทกเนาะ
จ้า
แม่ลูกเด้อ 26,000เอาไปเลี้ยงครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับห้อยเปียกห้อยสีครับขอบคุณหลายอันโมนี่ไล่เสือของผู้ใดเนาะนี่ เป็นแม่ลูกบ่ฟ้าบ่ โอ้ย ไล่เสือนี่มันหาบ่ได้ในตลาดนี่ โอ้มีโคมเดียวเนี่ย แม่ก็ไล่เสือลูกก็ไล่เสือโอ้หาที่ใดได้ พันหยังล่ะซาโลเล่หรือ แอง โอ้ไทเกอร์ไทเกอร์บ่ ไทเกอร์เฮียฟอร์ดไปซะละติ ไทเกอร์แม่เพิ่นเด้อนี่เป็นลูกแรกบ่นั่น โอ้เป็นลูกแรกแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่ ประมาณ140เด้อไล่เสือครับหายากเด้อ พันไทเกอร์นี่หัวโล้นๆคล้ายๆชาโลเล่คล้ายๆบีมนี่แหละครับ นี่ครับ แม่เพิ่นเด้อนี่อันนี้ตัวผู้นี่ลูกเพิ่นเนาะ ไล่เสือคือกันเด้อครับนี่ เอาไปเลี้ยงในป่านี่เก็บเห็ดนี่แล่นป่าลาบบ่ได้เนาะ แม่นบ่ ไล่เสือได้ลูกเพิ่นเนี่ยเป็นลูกแรกเด้อครับนี่ลูกแรก ลายเสือนะครับแม่ลูกเท่าไหร่ล่ะครับ 32,000นะครับแม่กับลูกสองตัว กันเพิ่นยังได้ลูกแยกให้บ่เตี้ยว ลูกเท่าไหร่ครับ จังคุยกันเนาะ จังโทรคุยกันแต่ว่าแม่ลูกนี่คือ 32,000แต่ว่าแยกจังคุยกันเด้อแยกให้ครับลูกเพิ่นไล่เสือนี่หายาก ได้คมเดียวบ่ครับ เอาเบอร์โทรครับ
085 ครับ
085 794 7873หายากเลยครับพันไทเกอร์ ในตลาดบักไล่เสือดิ เอาไปเลี้ยงครับ ผู้ใดมีหน้ามีปลาเอาไปปล่อยเด้อ คนบ่กล้าเขาเจ็บเห็ดเจ็บหอนนี่บ่มาดอก ของห้อยเตี้ยว
ครับ
เอาจากอำเภอหนองพอกเนาะ
จากอำเภอกุดชุมครับ
อ๋อกูชุ่มเนาะโอ้ยนึกว่าหนองพอกบ่ได้ไปโดนหนองพอกเป็นไหนซุมื้อผมบ่ได้ไปโดนเนาะ
ของพ่อกับ
หลายคือเก่า
หลายคือเก่าครับหลายกว่าเก่าพร้อม
โอ้หลายกว่าเก่าพร้อม
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
โอ้ยตีมีงัวออกบ่ สั่นหัวเลย ไม่มี อยู่ใส่ของเฮานั่งเก้าอี้ดีๆนี่ใส่งัวครับ มีงัวบ่ ใส่หมวกสวยๆมีงัวบ่
นี่ด้วยจ้า
โอ้นี่บ่ แม่กับลูก ลูกตัวผู้บ่ครับนี่ โอ้ยลูกตัวผู้งัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะเอาไปเลี้ยงเด้องัวบ้านๆหายากก็ได้นี่ แม่ลูกเป็นลูกตัวที่สองหรือสามแล้วเนี่ยนอนอยู่นั่น ตัวที่สองเนาะสองหรือสาม ประมาณสามประมาณสาม เอาเม็ดลอยซ่าเดี๋ยวงัวไทยบ้านเฮา มาไปเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงเด้อให้ลูกอยู่ครับลูกตัวผู้นอนปองงองอยู่นั่น เท่าไหร่ก็ครับ โอ้14,000แม่กับลูกเด้อเอาไปเลี้ยงครับ14,000แม่กับลูกงัวบ้านเฮา งัวบ้านเรา14,000 ไทเกอร์ นี่ครับ 14,000 ครับ 14,000 ในคมเดียว เอาเบอร์โทรครับ 14,000 เนี่ย 088 523 1042 เอาโทรมาวันนี้เด้อ ต่อรองได้ 14,000 เนาะ เอา ขอบคุณหลายครับ หลายคนในแบบหลายแบบ ผมทายแบบหลายแบบให้คนเลือก นี่
แม่ลูกครับ
งัวบ้านเฮานี่ล่ะแม่ลูกเด้อ
แม่ลูกแม่ลูกลูกตัวแรก
แม่ลูก โอ้ลูกแรกเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ตัวผู้เนาะลูกเพิ่นนี่
ลูกตัวเมีย
เอาตัวเมียป่ะครับบ่
ครับตัวเมียตัวเมีย
โอ้ยสายตาผมนี่ตัวเมียนะครับเด้อลูกเพิ่นนี่แต่มาคือแม่แท้ละบัดนี้
13,500
ตัวแม่คือกันกับแม่เอา 13,500 แม่กับลูกลูกตัวเมียนะครับ เป็นลูกแรก ลูกเพิ่นนี่จักมือแล้วนี่
ลูกแดน2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่ครับเป็นลูกแรกนี่เป็นแม่เพิ่นนะครับ ชึบอ้าว
13,500
13,500 อันนี้กับโคมนี่กับลูกตัวเมียคือกัน
ลูกตัวเมียที่กัน
โอ้ลูกตัวแม่นะครับเด้อ ลูกตัวแม่คือกันเอาไปเลี้ยงครับงัวที่บ้านเฮาอันนี้เป็นลูกตัวที่แรกคือกันบ่
ลูกตัวแรกคือกันครับ
โอ้ตัวแรกคือกันเลยครับเป็นลูกแรกแม่ออกโค้งๆสูงเมตร 40แล้วเนาะแม่เพิ่น
ครับ
เอาแม่เพิ่นเด้อแม่ลูกเท่าไหร่นะครับแม่ลูก
แม่ลูกผมเปิดไปเจ้าเอ็ดครับ
21,000เด้อครับต่อได้เด้อ21,000ของพ่อใหญ่แหวงนี่แม่กับลูกสองโค้มครับ เอาสองโค้มเอาไปเลี้ยงครับงัวบ้านเฮา ฮู้ก็ฮู้เด้อครับนี่เด้อฮู้เข้าใกล้ก็บ่หยังบ่ย่านกล้องเด้อนั่นลูกเพิ่น เอา สองโค้มเบอร์โทรครับ
ครับ
เบอร์
093
093
365
365
6214
6214เอาไปเลี้ยงครับงัวบ้านๆเฮาราคาเกษตรกร
ครับ
โทรมาหาพ่อใหญ่แหวง
ราคา ครับ
งัวเลี้ยงครับจากอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆครับ
เบิ่งขายเบิ่งก่อน แต่แม่มันน่ะ13พ่อ
เอาต่อกันจักหน่อยเดี๋ยวนี้มาถ่ายให้
บ่ละขายรถครับ
เอาบ่
ครับพอเราไม่กินเบิ่งนั่นที่ดอก
โอ้บ่ครับเอา
หาเรามักแล้วก็สิเอาอยู่เลย
แม่ลูกแม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ
ครับแม่ลูก ลูกตัวผู้เด้
เอาตัวผู้ เอาแม่ลูกแม่ลูกลูกตัวผู้
หามึงลูกลูกทำไม
<laughs> โอ้ยผู้ตัวผู้ขี้ข้านได้เด้ ลูกยากได้เอา ก้นลูกก่อนว่ามันนักมวยถือกำปั้น แม่ลูกลูกแรกบ่ครับ
ครับลูกแรกลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกเพิ่นเด้อเป็นตัวผู้ครับนี่เนาะ
แม่นครับ
แม่เพิ่นกันนี่แหละครับมุมๆนี่แหละเนาะ
แม่น
สูงเท่าไหร่ละแม่เพิ่น
135คุณบอก
135แข้งขาดีเด้อตำนี้บ่มี ถกถอนไม่ได้นะครับคุณอ่ะเอาไอ้ลูกดีอยู่เป็นตะเลี้ยง เอางัววันเฮาไปเลี้ยงครับงัวตัวนี้ละเลี้ยงง่าย ผูกลักเดียวมดมือ
รับรอง
มดมือลักเดียวน้ำแรงเอาเข้าคอกกินน้ำพ่อ อยู่ได้สบาย
เป็นตะไน
เป็นแต่นายราคาเท่าไหร่ก็ครับนี่
ราคา20,000ครับ
20,000ถ้วน 20,000ซื่อๆนี่เนาะตัวนั้นแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้แม่นอันนี้20,000ซื้อเด้อแม่กับลูก
ครับ
อันนี้แม่สาวบ่นี่
แม่นครับ
โอ้มันสีออกแดงๆนี่เนาะสีหยังเพิ่นเขาเปลือก
สีใบตอง
สีใบตอง
สีหน้านวลสีหน้านวล
โอ้สีหน้านวล
แม่น
สีหมอลำก่อนสีโตนห้านตัวเนี่ย
ครับ สีหน้านวล
สีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อนเท่านั้นแล้วไปเลย <laughs> แม่สาวหน่อย สูงประมาณเมตร 30ฮอดบ่ หรือเศร้ากว่า
ฮอดครับฮอด
ฮอดเนาะอายุประมาณจักสั้นทุกปีดอกเนาะ
ครับปีนึงละ
เอาประมาณส้นปีเนาะราคาเด้ครับ
ราคา17,500ครับ
17,500แม่สาวน้อยนี่เนาะต่อได้หมดเด้อ
ครับตัวเดียว
หมดเท่านี้เนาะ
มาตัวนี้ครับ
เอานี่ ต่อได้หมดเอาเบอร์โทรครับ
090
090
998
998
7808
7808
ครับผม
โทรมาเบอร์นี้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับงัวบ้านเฮาเด้อนี่ห้อยนก
ครับผม
จากอำเภอนาคู่จังหวัดกาฬสินธุ์ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
อันนั้นห้องผู้ใดเนาะจมดำ โอ้ยกินหยังเนาะพ่อใหญ่ม่วนมื้อนี้
ตัวดินวะ
หอยจุกกินถั่วดินมันดีขนาด
มันคัก
หอยจุก
ไม่แต่ว่าพี่ยำ
ลิเลียลึด
มันจะไปเกิดนอนในท้อง
ผู้ใดเสียบเขาเนี่ย
พ่อใหญ่ม่วนว่าบักถั่วดินก็บ่มีแขวยำ ใหญ่ม่วน
ของนั่น
ลิเลียลึด
นี่เยอะเลยครับ
คืองูกินเขียดนี่บ่ ลิเลียลึด
แล้วเสีย9,500
มีงัวบ่ใหญ่ม่วนมื้อนี้
ว่าผมตัวนั้นล่ะตัวไทยบ้านจันทร์
โอ้บ่ อันหมู่นี่เด้ห้องผู้ใด
นี่ของไว้ม้วน
นี่ของเจ้านี่
ตัวไทยแล้ว ใช้ก็ได้เนี่ย
เอานี่บ่
ได้เลยงามๆสวยๆน่ะ
แม่สาวใหญ่จุก
เอ้ยแม่สาวสวยๆหนังหนาซาไง
หนังหนาสายใหญ่
หนาไงหนาสูงมาเข้าหนาตึ๊บ
กระบอกข้าวหนาตึบ จักปีครับงัวจักปี
หัวปีกลัวครับ
ปีกว่าสูงเท่าไหร่ครับ
104อยู่หรอก
140อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ขาดีหมด
ประกัน
ทกถอนบ่ได้ประกัน
ดีแล้วกูยัง
ขอบหูดำๆขอบหูดำๆนี่นะ ขอบหูดำๆงามๆเนาะ
งามๆเนาะ หนังหนาซาไงขนน้อยขนเหลี่ยมขนงาม
หนังหนาสายใหญ่ขนเหลื่อมขนงามสีแดง หางยาว
แดงจนได้ใส่แว่นเบิ้งหมดละ
ผู้ได้ใส่แว่นเบิงมันสะท้อนแสงแสบตาบ่
แสบตา แสบตาสะท้อนมา
ต้องได้ใส่แว่น
ขาหนาไงบักข้าวไง
เท่าใดแล้วราคาเพิ่น
15,500
15,500
ครับพร้อมส่ง
พร้อมส่งเจ้าสิอยู่ใส
ใจอยู่บางไหน
สิไปส่งให้หมดขามน้ำขามทะเลขามห้วยขามหนอง
ไปเบิด
ไปหมดขอให้มีทาง
ขอให้มีถนนหนทาง
ถนนหนทาง
ลาดยางความแล้วจังไป เมื่อลาดก็ยางก็ไป
15,000
ไป
15,500
15,500
500น้ำเบอร์โทรครับ
065โอ้063
063
741
741
2111
2111โทรมาห้อยจุก
ผมมาหาห้อยจุก
คนโก้
ห้อยจุกคนโก้หากินน้ำสาวบ้าน
หากินน้ำชาวบ้าน เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
หากินน้ำตลาดตะเลเนี่ย
ขายหมดแล้วมันยังมัน โอ้ยังอยู่
นี่ไง
เออ <laughs> ไป เอาห้อยเสี้ยนออกกันนะนี่แม่
เนี่ยของโซน
ห้อยเสี้ยน
เดี๋ยวเราไป
แม่กับลูกห้อยเสี้ยน ลูกตัวผู้บ่เดี๋ยวนี้ ลูกตัวผู้ ตัวที่สองหรือสาม
สองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองแม่เพิ่นเม็ดเท่าไหร่โอ้หางเพิ่นงามอย่างแม่เพิ่นเม็ดเท่าไหร่นี่45
ความสูงเหรอ150
150เป็นลูกตัวผู้เนาะตัวที่สองเนาะ บือลึงก็ได้เนาะแม่เพิ่นสีแดงโค้งสร้างใหญ่แข้งขาดีหางพุ่นอ่ะพ่วงหางสวย
เครื่องขาดีมั้ย
หางยาว
ดีได้
สีได้ ออกลูกมาให้ลูกมากับสีแดง
หูดำ
ขอบหูดำ ทรงลูกดี
ไม่ ดำดีๆบ่
ดี
ดี
นี่ครับ เอา นี่เด้อพุ่นอ่ะพ่วงหางเพิ่นชบแม่ลูก ให้ลูกดี ราคา
29,500
29,500 29,500
9 ดี 10 ดีนี่แหละ
แม่ลูกเก้าดีสิบดี 29,500
500
เอามาไปเลี้ยงเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 064
064
995
995
7540
7540แม่กับลูก 29,500ห้อยเซียน
ครับ นามน
นามนคนเดิม <laughs> ห้อยเซียน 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 น้ำกันกับพญายม่วน มื้อนี้กินบักถั่วดิน
มีกินจุดิน
ลิเลียลึด
นี่ยเตะก็โคตรเนี่ยปันลูกฟุตบอล
<laughs> ผ่านลูกคุณบอล เอาขอบคุณหลายยายม่วน
ครับครับครับ
เดี๋ยวฤดูงานกาชาดเอื้อนผมเลยเด้อ
ครับผม
ผมปลูกสะแหน่ไว้หลายทางอยู่
แม่นบ่
<laughs>
ผมก็ปลูกหลายทางอยู่หรอก
ปลูกสะแหน่ไว้ถยอง สบู่นี่ ดับกินบ่ได้
บ่ได้หรอกคำว่าพักกันเลย
<laughs> ผักสะแหน่ ไปเที่ยวงานกาชาด ไปเขาโล่งหยังบ่รู้แต่ว่ากลับออกมายองผักสะแหน่หมดเทละหากระถาง
<laughs>
<laughs> ดับกินดี
อยากกิน
ขอบคุณหลายๆใจม่วน
ครับครับครับ
มีทางใดน้องัวบาดนี้ คือสิหมดแล้วบาดนี้ อ๋อเดี๋ยวห้อยเอฟบ่ได้ไหม เดี๋ยวทายให้เหลือตัวเดียว จะเฝ้าเมื่อได้ทายซะก่อน ยืนเล่งงัวบ่ครับ ยืนเล่งงัวบ่ แม่นมาสายๆมาเล่งของงัว เล่งแล้วย่างดิ่งไปเลยเนี่ยได้ถือขนาดมาสายๆเอารถผู้ใดคือออกเสียงแบบดี
โซลาร์เซลล์
ฮะ
แผงโซลาร์เซลล์
เอาเพิ่นเดินลาดยางคือเสนี่
มาเหลือตัวเดียวเขาเจ้าเมื่อ
เอาเหลือตัวเดียวห้อยเอจะเฝ้าเมื่อผมทายซะก่อน
เขาเจ้าเมื่อหมดแล้วบ่ได้ขาย เหลือตัวเดียว
<laughs> แม่สาวบอกห้อยเอป่ะ
แม่สาวพ่อมอายุบ่พอ 2 ปีนี่ปีกว่า
แม่สาวพร้อม ปีกว่าเนาะแม่สาวสูงเท่าไหร่ครับ
แม่สาวสูง125
125เบอร์ลิงโอนต้นว่ามันหั่งมิม
เออ
แข้งขาดีหางเงา
ราคาก็ถือ13,000
13,000
13,000ราคาถือแห้ง
โอ้ถือแห้ง
เอา 8,000ได้อยู่บ่
งามแท้บ่ได้แล้ว
<laughs> เพิ่นต่อ 8,000
8,000
13,000ต่อ 8,000
แขกชื่อถือ
เออ 13,000เนาะ แม่สาวเด้อโอ้ 13,000เพิ่นจะขึ้นรถครับ
เอา8,000เด้อ
เพิ่นเหลือผู้เดียว
ก็จะกับ85ไป
<laughs> ได้บ่85
เออ
บ่ได้หรอก
บักอ้ายสิขายจักบาท
เราจะขาย13,000
เออเอาเบอร์โทรก่อน
ห่วย โอ้ย
093
093
096
096
4389
4389
ครับ
ห้อยเอฟ
ห้อยเอฟอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้สาวก็หน่อย
อำเภอเขาวง
แต่ว่าคนรูปหล่อ
โอ้ย ห้อยเอฟอยากได้ 13,000ไออาหาร
เว้ามวนพร้อม เอามาเท่าใดบ่เคยเหลือเมื่อเด้
เอา 9,000 9,000 เฮ้ย9,000 ซะ
เสียไทย เสียไทยมาให้เก้า
เอาวัวมาเท่าใดบ่เคยเหลือเมื่อเด้
มาให้ 8,000 มาให้8,000 ขายบ่ได้
เมื่อนี้เหลือเมื่อ
ขอบคุณหลายๆ
ตอนนี้
ไปใส่เสียไทยไปใส่
ให้ราคา8,000
โอ้
เหลือเมื่อ
อันนี้กระเป๋าเงินเสียไทยได้นี่ได้พูดอ่ะ
ธรรมดามัน
เงินบ่หน่อยล้านนี่นี่ อุ้มขึ้นรถซะบ่
ขายเบิดตัวอยู่
อุ้มขึ้นรถซะบ่นี่ไหม
เอาซื้องัวหลายแล้วเด้
บอกครับบ่
มันก็สิเหลือแต่กระเป๋าเลยจักหน่อยเอาว่าได้ต่อเพิ่น9,000นี่นะ
<laughs> เหลือแต่กระเป๋า
อันนั้นเจ้ามาซื้อหรือเจ้ามาขอถาม
เออ เอา ขอบคุณ <laughs> มาขอหรือมาซื้อ
ไปว่ามาขอเอาได้
เอาไปน้ำบ้านเจ้าก็ไปขอเอาคือกัน เอาโอเคได้เอาขึ้นรถ
เอา มันเป็นธรรมดาต่อรองกันได้ครับ
เต็มนี่
ต่อรองกันได้
มันเปิดแล้ว
สร้างพี่เป็นหมายเลขคือที่มันข้ามประเทศไปหมดแล้ว
เจ้าจัก
ไม่มาเป็นตาแซบแต่ซอยจุ
นั่นแหละจ้างจะเจียเป่าอยู่บ่
นะ ซอยจุเป็นตาแซบเลยเนี่ย
นี่ดิไอ้เงินผู้ใหญ่
โอ้ ของผู้ใดน้อยใหญ่ๆมาผูกไว้แล้วหมู่นี่ เจ้าของไปใส่หมด เจ้าของไปไหนหมดครับไม่อยู่ แม่น้องเฮาบ่นี่
บ่ครับผมมาหาเบิ่งว่าหน่อย
โอ้มาเบิ่งว่าหน่อย <laughs> มองนี่ ทั้งน้ำทั้งหยังคอกไม่ไป โอ้ยว่ามันควายงัวไปผูกใส่ข้างแต่
เดี๋ยวงัวหน่อยไปขา
คอกกะ เต็มคอกอยู่น้ำท่วมบ่ ปรับปรุงแท้ห้อยไหวบ่นี่แม่ เอาจบไว้ซ้ำนี่นะครับ
ว่า250
จบไว้ซ้ำนี่ครับ
โอ้
เอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ3คลิปครับ เอาพี่น้องเบิ้ง ทั้ง3คลิปเลยครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ